ถ้า test instability ของข้อศอกนะคะ จะมีสองท่านะคะ ก็คือท่าแรก ligamentous varus test นะคะ เราก็จะเอานิ้วมือของเราเนี่ยนะคะ จับไว้บริเวณ medial epicondyle นะคะ อีกมือหนึ่งจับไว้บริเวณข้อมือ เสร็จแล้วเราให้แรงออกมา ออกมาทางด้านนอกนะคะ อย่างนี้นะคะ เราก็จะรู้สึกว่ามีการยืดออกของ เอ็น medial collateral ligament นะคะ ถ้าคนไข้ไม่มี instability เราจะรู้สึกว่ามันมี laxity มากขึ้นนะคะ โดยที่เราจะต้องตรวจเปรียบเทียบกับข้างที่ปกติก่อนนะคะ ถ้า test instability ของ elbow อีกท่านึงก็คือ ligamentous varus test นะคะ ท่านี้เราไว้ test lateral collateral ligament นะคะ ว่ามีการ laxity ออกไปหรือเปล่านะคะ เราก็เช่นเดิมค่ะ เราก็จะเอามือจับไว้ที่บริเวณ lateral collateral ligament นะคะ จากนั้นเราก็ให้แรงเข้าไปทางด้านในหรือ varus นะคะ test นี้เราก็จะรู้สึกถึงความตึงตัวของ lateral collateral ligament หรือว่าความ laxity ของข้อต่อบริเวณนั้นนะคะ โดยที่เราจะต้องเปรียบเทียบสองข้างนะคะสำหรับการตรวจเพื่อ confirm lateral epicondylitis นะคะ จะมีสองท่านะคะ ท่าแรกก็คือ Cozen test และท่าที่สองก็คือ Mill test นะคะ ถ้า Cozen test ที่เราจะให้ผู้ป่วยกำมือแล้วก็กระดกข้อมือขึ้นนะคะ แล้วสู้กับแรงเรา กระดกข้อมือขึ้นค่ะ เสร็จแล้วผู้ป่วยก็จะรู้สึกว่าเจ็บบริเวณ lateral side ของ elbow ตรงนี้นะคะ อย่างนี้ก็เรียกว่า test positive ค่ะโอเคค่ะ ถ้า test lateral epicondylitis test หนึ่งก็คือ Mill test นะคะ เราก็จะ passive flexion นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นคนไข้ก็จะรู้สึกเจ็บที่บริเวณ lateral epicondyle หรือว่าจุดเกาะของ extensor group อันนี้ก็จะเป็น Mill test positive นะคะ ต่อไปจะเป็นท่า test ของ medial epicondylitis นะคะ เราก็จะ passive ออกนะคะ แล้วก็จับที่บริเวณ medial epicondyle นะคะอย่างนี้นะคะ หรือเราจะให้ผู้ป่วยต้านแรงกับเรานะคะ ต้านแรงไว้ค่ะ คนไข้ก็จะรู้สึกเจ็บที่ด้าน medial epicondyle ตรงนี้ตรงจุดเกาะของ flexor group อันนี้ก็จะเป็นการ confirm ว่าคนไข้มี medial epicondylitis ค่ะ ต่อไปจะเป็นการ test neuro physiological function ของ elbow นะคะ ท่าแรกเลยก็คือ Tinel sign นะคะ Tinel sign บริเวณ elbow ก็คือเราจะทำการเคาะนะคะ ที่บริเวณ ulnar nerve ตรงนี้นะคะ เคาะอย่างนี้ เราอาจเคาะด้วยปลายนิ้วอย่างนี้ หรืออาจจะใช้ไม้เคาะ jerk เคาะนะคะ ถ้าคนไข้มี neurodeficit นะคะ คนไข้ก็อาจจะมีการวิ่งแปรดไปตามแนวของ ulnar nerve ค่ะ อันนี้ก็เป็น positive นะคะ ส่วนการ test อันที่สองนะคะ เรียกว่า Wartenberg sign นะคะ
ถ้า test ต่อไปก็คือ การตรวจวัดที่เรียกว่า Wartenberg sign นะคะ จะเป็นการตรวจวัดว่าคนไข้เนี่ยมีการกดทับที่ ulnar nerve หรือเปล่า ทำได้ง่ายๆก็คือว่าให้คนไข้เนี่ยวางมือลงไปบนเตียงหรือบนโต๊ะนะคะ โดยที่พยายามให้คนไข้ให้คนไข้เนี่ยพยายามเอ่อเอานิ้วชิดกันให้ได้มากที่สุด ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยมีการ weakness ของนิ้วก้อยออกมาอย่างนี้นะคะ ก็แสดงว่าเขามีการกดทับที่ ulnar nerve แสดงว่า Wartenberg sign เนี่ย positive อย่างนี้นะคะ อย่างเงี้ยข้างเนี้ยของอาจารย์เนี่ย negative แต่ข้างเนี้ยเห็นไหมคะ ข้างเนี้ย positive นะคะ เพราะว่าอันนี้อาจารย์มีการกดทับที่ ulnar nerve อยู่ค่ะ
ที่เราจะให้คนไข้ทำท่า elbow flexion สองข้างอย่างนี้นะคะ ค้างไว้ สามถึงห้า นาที ถ้าคนไข้มีอาการชาที่มือ หรือว่านิ้ว เช่นนิ้วก้อยนะคะ ภายใน สามถึงห้า นาที อันนี้จะเรียกว่า test นี้ positive นะคะ ไปนะคะ ก็จะเป็นท่า test ที่เรียกว่า pronator teres syndrome นะคะ อันนี้คนไข้ก็จะมีอาการชาที่บริเวณ สาม นิ้วนะคะ ก็คือ pronator teres นี่ก็จะมีการกดทับของเส้นประสาทในมือได้นะคะ ก็คือเราก็จะเอามือมาจับคนไข้ไว้ แล้วต้านคนไข้ให้ pronate นะคะ คนไข้พยายาม pronate ค่ะ คนไข้ก็จะมีการเจ็บที่บริเวณ pronator teres พร้อมกับมีการชาในมือมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น test ที่ positive ค่ะ ใน pronator teres เนี่ย ก็จะเป็นการ test ว่าคนไข้มีการกดทับที่ median nerve เหมือนกัน แต่ว่าจะมีความแตกต่างจากคนไข้ที่มีการกดทับบริเวณข้อมือนะคะ ที่เป็น ซี ที เอส หรือ Carpal Tunnel Syndrome ก็คือว่าหากเราซักประวัติคนไข้แล้วเนี่ย คนไข้ที่เป็น pronator teres syndrome จะไม่มีประวัติการปวดหรือว่าการชาในตอนกลางคืน หรือรบกวนการนอนตอนกลางคืนเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นการ test anterior interosseous nerve syndrome นะคะ ก็คือให้ให้คนไข้ทำท่า OK sign นะคะ pinch grip นะคะ หรือ OK sign ถ้าคนไข้ทำ tip to tip แบบ OK sign ได้นะคะ ก็แสดงว่า nerve ยังปกติอยู่ แต่ถ้าคนไข้ไม่สามารถทำได้นะคะ เช่นไม่ไม่สามารถทำ tip to tip ได้นะคะ ตามรูปในสไลด์นี้ก็แสดงว่า anterior interosseous มีการกดทับนะคะ